วันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้ฟื้นไข้ขึ้นมาแล้วนะ ไม่เจ็บไม่ปวดเท่าไหร่ ก็ยังพอมีเจ็บปวดอยู่บ้างนะที่หลังนั่นแหละ ก็เลยลุกขึ้นมาทำโคมไฟเสียให้เสร็จ เพราะว่าถ้าไม่เสร็จวันนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องเริ่มทดลองใช้แล้วนะว่ามันใช้ได้จริงไหม ก็มารีบทำก็ได้พี่ที่อยู่ที่สวนเมลอนละออฟาร์มเนี่ยเขามาช่วย ส่วนอีกคนเนี่ยเขามาเยี่ยมไข้นะมาเยี่ยมไข้ก็เฝ้านั่งคุยไป
คน
ไอ้เราก็นั่งทำงานของเราไป ดูที่เอวสิเห็นไหม ยังคาดเข็มขัด หรือที่เขาเรียกว่า support น่ะ คือกันไม่ให้มันเคลื่อนตัวมาก ก็นั่งไว้อะนะ เพราะเราบอกแล้วไงว่ามันไม่ได้เป็นอะไรมาก ถ้าไม่ได้ขยับท่าทางมากเท่าไหร่ มันก็จะไม่ปวดไม่เสียวแล้ว แต่ก็ได้ยาดีเข้าไปด้วยแหละ พี่สาวเขาซื้อยามาให้กิน หนึ่งเม็ด เช้าขึ้นมา หายเลยหายปวดหายเสียวอะนะ
หาย ดีจริง
ก็ไม่ค่อยมีอาการแล้วแหละ แต่ก็รัดไอ้ support เอาไว้เพื่อป้องกันเวลามันจะเกิดขึ้นมาอีก ก็เดินก็ยังใช้ไม้อยู่นะ แต่ใช้บ้างไม่ใช้บ้าง ถือว่ายังใช้ได้อยู่ ก็ฟื้นตัวได้เร็วพอสมควร กลัวว่าพรุ่งนี้แหละ พรุ่งนี้ปรืนนี้จะไปทำงานลำบากหน่อยนะวันที่สิบสองก็มีสองงานนะ
เพราะวัน
ต้องไปอบรม ต้องไปประชุมที่อำเภอ แล้วก็ต่อด้วยไปแต่งร้านตอนช่วงเย็นๆ สัก สองสาม ชั่วโมงเท่านั้นแหละ ไม่ได้แต่งร้านอะไรมากหรอก ก็แค่เอาโต๊ะไปตั้ง เอาอะไรไปตั้งบ้างเล็กน้อย เพื่อที่ว่าวันที่สิบสามจะได้ไม่ต้องขนของไปเยอะ เพราะวันที่สิบสามต้องเอาของเข้าไปเยอะ มันจะต้องมีทั้งของขายของใช้อะไรประมาณนั้นแหละ ไอ้แต่ว่าวันพรุ่งนี้ก็แค่เอาไปตั้งตั้งไว้ คนผ่านไปผ่านมาเขาจะได้รู้ว่าละออฟาร์มอยู่ตรงนี้ อะไรประมาณนั้นแหละ ก็เนี่ยนั่งร้อยโคม เอาไว้สำหรับประดับนะนะ โคมไฟที่เราทำเนี่ย เสร็จแล้วก็จะเป็นแบบเนี้ยร้อยมาหลายวันแล้วนะ ได้พี่สาวที่เขาอยู่ที่สวนนี่แหละเขาช่วยร้อย ไม่งั้นไม่เสร็จหรอกนะ เพราะว่าเราทำอะไรชักช้า จะเอื้อมจะจับอะไรก็ช้าไปหมด พี่เขาทำเร็ว เขาก็ทำให้เป็นบางส่วนนะนะ ไอเราก็เอามาประกอบกัน ก็จะมีโคมไฟแบบนี้แล้วก็ใส่ไฟไว้ข้างในนั่นแหละ ก็เปลี่ยนจากแบบเดิมบ้าง แบบเดิมมันเป็นโคมสำเร็จรูป แล้วก็สามโคมไม่ได้เหมือนกันเลย แต่ครั้งเนี้ยไม่ได้ถือว่าลงทุนนะ ก็รื้อของเก่าเอามาทำของใหม่นั่นแหละ ไม้ไม้ต่างๆ พวกนี้ก็ไปขอเขามาจากที่เขาทิ้งทิ้งอะนะเขากองอยู่ในกองขยะแล้วก็ไปขอเขานะ
เห็น
ต้องบอกเขาหน่อย แม้แต่มันจะอยู่ในกองขยะก็ต้องขอเขานะ แบบนี้แหละประหยัด
ละออฟาร์ม